โอเค กินได้แล้ว เอา เอาให้กูเรื่องมันเป็นอะไรเนี่ย สวัสดีครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยผมก็ ลงมอดได้ลงมอดไม่ มันไม่ได้ชื่อมอดอะ ชื่อว่ามอดอะไรสักอย่างมันเกี่ยวกับบอส บอสหุ่นเหล็ก แต่แต่ แต่แต่ แต่ละค่ะ มันจะ ทำอะไรดี ไฟ ไม่เอาเนี่ยมาคราฟดีกว่า ว่าเอ้ยมาคราฟมาเยอะแล้ว แต่มาคราฟมันมันจะมันก็จะกลายเป็นมาคราฟไปเนี่ย อืม เอ้ยเดี๋ยวนะแต่เรามีอันนู้นนี่หว่าเฮ้ย ไม่จำเป็นต้องสร้างก็ได้ แล้วก็เข้าอันนี้ เจ็บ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 ไอ้ โอ้ ถ่ายตรงรถมันโคตรโคตรเสียงดังเสียงเข้าไหมวะ ตัวตกได้แต่โทรศัพท์ห้ามตก อ่ะเดี๋ยวละ ตกครับฮัลโหลครับ ตกครับพ่อมึงอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดิมมาได้ เพราะว่า เฮ้ยแต่กล่องไม่มีซอมบี้ อย่าลืมเสียงกับนี่มันคลิปซอมบี้นะ ถ้าเราจะเกิด เราเกิดข้างใน เราเกิดข้างในนี้ถ้าเราจะเกิดอะไรเราต้องเกิดข้างในนี้ นี่เข้าไปเดี๋ยว จะ โอ๊ย ตอนไหน เนี่ย ปิด เอาไม่ให้เปิดดีกว่า เพื่อให้ความมันกลายมันดูดูซีขึ้น ก็เตรียมตัว บุกกันเลยทุกคน บุกซอมบี้กันเลย อย่างแรกคือ ตัวนั้น คราวนี้เอาเป็น โอ้ยชิมซอมบี้เด็กลูกตายหาไปเลย ไม่มึงออกไปเลยไป เป็นเรา โอ้ยบักคา วางไว้แล้ววางมันไม่ใช่ง่ายมันไม่มันนานด้วยนะแต่อันนี้มันแค่อันเดียวไม่เป็นไร ไม่รู้ว่า นี่อันนี้อันนี้ นี่พอโอเค แล้วก็ดาบเหล็ก ดาบไม่ใช่ขวานค่ะ ตัวมือนี่โอเคสวยงาม สวยงาม น้องขอเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้ ไม่ได้ใช้ ฝั่งนี้ก็มีมันไม่ใช้วะเออ มา ปรับกันเลย ไม่ช้าจังวะ ก่อนที่เราจะโง่เราปิดก่อน ทุกคนก็อยากจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันทำลายได้ไวมากสำหรับ ซอมบี้นี่กูจะเอารูปพังๆไป เอาของพังๆไป เพราะว่าถ้าเอาของใหม่ๆ กูตะโกนหาพ่อมึง ตะโกนหาพ่อมึงนะ ก็ภาษาด้วยอันหนึ่ง จุด จุด ติดก็ โลสำรองแล้วก็ใส่ ใส่ผิดเอา วิ่งลงไม่น่าทานอ่ะ มา จัดไปก่อน กัดไปก่อนคำนึง วัชชอบมากคุณครับผม โอ้ เจ็บ เจ็บจังเลยครับเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย โอ้โอ้เจ็บจริงเจ็บจริงกันนี่ เจ็บจริงเจ็บจริงเจ็บจริง เจ็บจริงเจ็บจริงไอ้สัตว์เจ็บจริง ซอมบี้ใต้ใต้ลำพาใต้ลำพาใต้ลำพา จ้าจ้า จ้า จ้า อะไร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  เดี๋ยวใครซอมบี้มาเพิ่มดิ โอ้ไปอยู่ด้านล่างดีกว่าโอ้ โอ้โอ้ ไม่ไม่เป็นเปลไม่มีอะไร เวียนหัววะ แต่ซอมบี้นี่ก็ตีแรงอยู่เหมือนกันนะตีแรงชัดๆ ไรเดอร์มันเป็นไงวะ เกมก็สี่เกมมาไม่เจอห้าสิบร้อยสี่คา โอ๊ย กินแอปเปิ้ลอยู่เนี่ยเห็นไหม ก็บอกแอปเปิ้ลอยู่สัตว์ โอ้ตาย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  มาเลยครับมาเลยครับ ใครกลัวนะครับใครกลัวนะครับ อู้อู้จะแตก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  จะแตกจะแตกจะแตก ไม่เจอกูจะได้สัตว์เอ้ยวิ่งวิ่ง แต่เร็ววิ่งกันมันเยอะเลย เดี๋ยววิ่ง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 วนวิ่งวน เราวิ่งมันเขาเรียกว่าเราจะทำมันจะทำอะไรรู้ไหม อ่ะพูดสั้นพูดสั้น ยากเลยว่ะ คือต้องเอาให้หมดไม่งั้นไม่ได้ เจอซอมบี้เด็กด้วย เร็วดีวะเร็วที่อย่านอนที่กูนี่อย่านอนไอ้ หันไปยิงชื่อเดซันเลย เจ็บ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 ไปสัก ตบเอาแต่งูตบหน้าพี่เต้ตบหน้า เดือดดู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 เดือด ไปแล้ว ใจมุยเอ้ยเดี๋ยว ต้องหมดเลยสี่สิบหกตัว ต้องเอาให้หมดด้วย เฮ้ยกินอยู่นะเห็นไหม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  ไม่ไม่ โอ้ยชื่อไม่กอดด้วย ทำไมคนอึดวะ วายอยู่ทำไมไม่ซอมบี้ไม่กดอึดเลย โอ้โหได้กันโอ้ได้กัน โอ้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 เจ็บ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 ตายเจ็บตายเจ็บตาย ก็ตาย ก่อนจะไปยอมแพ้เราก็ ไม่ยอมตายอะครับ เหมือนกายซอมบี้นะ ไม่ยอมตายครับ part สอง ไม่ยอมตายเหมือน part แรกแน่ part แรกเจอซอมบี้เดือด แล้วตอนนั้นโลกพังโคตรไวอ่ะ โหรองเท้าจะแตกแล้วไอ้สัส เป็นไรเป็นอะไรโอ้โอ้โอ้แต่ยังวะ มีอะไรแตกบ้างไหม เปี้ยง อืม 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 เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้โห รองเท้าแตกไปแล้วหนึ่งยาง โอ้โอ้เดี๋ยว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  โอ้โหเกือบเมื่อกี้ดูเลยดูเลยดิเมื่อกี้มันจะตายดิ ไอไอไอนี่ใช่ไหม ตัวเล็กแต่ทำเป็นห้าวนะมึงอ่ะ ทั้งหมดยี่สิบกว่าตัวได้มั้งเนี่ย โอ้คนกินอยู่ เกาะแตกแล้วมั้ง โอ้เดี๋ยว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  เกือบตายแล้วอะไรแตกวะ แตกหมวกแตกไอ้สัส ขอยืมหน่อยนะ ไม่ได้ ขอตกแต่ง มาเลยครับใครกลัวแล้วเว้ยใครกลัวแล้วมาดิมาดิ ใครทะลักมาก็จัดการได้หมดอะครับโอ้โหเยอะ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 เกินไปเสียเยอะเกินไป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 อย่าเอาชุดเก่าไปใช้ นี่ไงปาดหัวปาดหัว นี่ โอ้ยไม่ได้ เฮ้ย เต็งเลย เฮ้ยใช้ชุดเกราะมาแล้วอะ มา กูได้ชุดเกราะใหม่แล้วไอ้เวนนี่ เจอกูแน่ไอ้สัตว์นี่ กูได้ชุดเกราะใหม่ด้วย มามาโอเคกูกู มาสิสิวะไม่ใจกูเดี๋ยวไม่จบ ไม่มีโล่ไม่มีโล่เอาโล่มาเร็วเร็วบอกเอาโล่มา ไป โอ้โอ้ตาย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  บิดามาแล้ว Flamethrower flame flamethrower flame ไปก็ โอ้ จะตายจะตายแล้ว ผมต้องเอาให้หมดกล่องเลยนะ หมดกล่องไม่ให้จบ challenge จบไม่จบซีรีส์นี้แน่ถ้าไม่หมดกล่อง ทำความสะอาดอีกอะ โอเค น่าจะหมดละ พอช่วย จากลากันไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ทีหลัง ซึ่งตอนนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้นะที่วันนี้จบแล้วฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิป ใหม่โอ้ โอเคไปไปเข้ามาในบ้านเลย จบ